สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับซีกายผมชอบสำหรับผู้คุยหรือจาที่เกี่ยวข้องกับสื่อแม่หนังครับเป็นคนที่พูดคุยแบบตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงครับตีคดีขยะครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่บอกต่อครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวแม่นะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการเราที่เรามารีวิวสไตล์ผมที่จะไม่สนไปกับเลสิตนะครับพยายามให้การรีวิวนะครับจากแต่ละคนไม่สุดไปได้ครับทั้งคนที่ดูแล้วยังไม่ได้ดูนะครับอาจมีครับผู้เคยอยากใครที่บางทีอาจจะดูก็เลยหรืออาจจะดูแบบแรงๆไปบ้างมันกล่าวเข้าไปในการรับปวงว่ารู้จักเป็นสไตล์ของชอบผมนะฉันการฟังรีวิวผมนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโอเคถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกันช่วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามกันครับขอฝากช่วยดาวโอกาสดีด้วยนะขอบคุณมากครับถ้าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับผมมีโนในข้างล่างนะครับแล้วแต่การศรัทธาพวกคุณนะครับโอเควันนี้อยู่กับการรีวิวเรื่องเก่านะครับจากตอนนี้เราก็ลองเมฟอร์เนาะแล้วเราก็รีวิวเรื่องเก่าเรื่อยๆนะครับผมจริงก็ผมมีแผนที่อยากรีวิวเรื่องเก่าหลายเรื่องอยู่แล้วแต่ว่าก็เราจะหยิบเรื่องในนะตอนนี้เราหยิบเรื่องที่ผมอยากจะหยิบมาพูดคุยกันก่อนนะครับวันนี้อยู่กับเรื่องที่10นะครับจริงๆแล้วโปรเจกต์เรื่องเก่า10เรื่องนี้เหลือแค่อีก2เรื่องเนาะแต่ว่าดูจาก ตารางการลงคลิปของผมนั้นรู้สึกว่าน่าจะได้ลงคลิปเรื่องเก่าเพิ่มเติมมั้งแล้วก็รอไม่ฟอร์ฉายจบนะครับผมซึ่งก็น่าจะไม่นานเท่าไหร่หรอกลงประมาณสักเรื่องนึงแล้วก็ต่อไปก็เป็น Anime 4แล้วนะครับผมตอนนั้นแหละอ่ะเรื่องที่10นะครับผมเป็นอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนว comedy ดราม่าโรแมนติกนะครับผม erotic นิดหน่อยนะครับในตำนานที่ใครหลายคนผมว่าถ้าใครเคยดูซีรีส์นี้คุณน่าจะคิดถึงและคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเด็กชายอันธพาลนะครับผู้โดดเด่นและการชกต่อยนะครับผมจะได้มือด้วยมือขวามาอากาศที่เราใช้ว่าหมาบ้าสวามุระนะครับผมพูดชื่อไปแล้วล่ะนะครับจนเป็นที่เรื่องลือนะครับผมนะแต่ชีวิตอันธพาลคนนี้กลับต้องการใครสักคนดูแลหัวใจนะครับเขาจึงพยายามสารภาพรักกับผู้หญิงนะครับผมแต่ว่าอยู่ดีเขาพบว่ามือขวามากลับตัวเองได้กลายมาเป็นเด็กหญิงที่แอบหลงรักซีรับแบบพระเอกอยู่ข้างเดียวมาหลายปีนะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวนะครับผมชนมุนอยู่มากมายนะครับก็นับว่าเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่คอนเซปต์น่าสนใจแล้วก็เป็นหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามดีนะครับโอเคก็เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Midori no Hibi ครับหรือชื่อไทยมือขวากับขาโจครับโอเค คุ้นหูคุ้นตากันไหมสำหรับคนที่เคยดูนะครับผมคุ้นหูคุ้นตากันใช่ไหมโอเคครับมา มือขวาขาโจครับผมเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่อายุปัจจุบันณตอนนี้น่าจะประมาณ20กว่าปีแล้วซึ่งเรามาพูดกันเลยนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ยังไงบ้างนะครับโอเค ในปี 2004 นะครับเก่ามาก็ปัจจุบันนะครับตามเวลาซีรีส์นี้นะครับอยู่ด้วยกันแล้วทั้งหมด20 ปีครับผมอ่ะ20 ปีเลยนะซีรีส์นี้นะครับผมแล้วก็ไม่ปี 2004 ทุกเรื่องนะครับตอนนี้อายุ 20 ปีทุกอันนะครับผมก็ถ้าใครเคยดูแม่ปี 2004 ก็ หลายๆเรื่องก็แสดงตัวก็ได้นะครับผมในปี2004นะเป็นปีหนึ่งที่ก็มีอนิเมะน่าสนใจมากมายเราเห็นอนิเมะต่างนะครับผมถ้าเราพูดถึงอนิเมะสปริง2004เนี่ยต้องเรียกว่าปีอย่างของตัวของโบขาโจก็จะมีตัวของซามูไรแชมพูนะครับผมมาสเตอร์นะครับผมกาเซอร์นะครับผมเหนือฟ้าใต้พิภพขาเจ๋งนะครับมือขวาขาโจนักซิดิฟใส่ฟ้าซีซั่น4ผมเนี่ยเหรอคือระปายฮาบิศาจนะครับผมโอชิเตเซเบบี้นะครับโคอิคาเซนะครับผมเทดดี้ดำหาปลายนะครับแลกละล็อกนะครับเคโลบการโลปวดโลกสีแสบผาแดดทมินครับตามนั้นแหละถ้าใครเคยดูแลกล็อกใครเคยดูแลกล็อกหรือใครเคยดูเคโลนะครับคุณรู้ไหมครับว่าซีรีส์นี้คือซีรีส์ที่เคยฉายเคยที่ขึ้นฉายตอนปี2004นะครับทุกวันนี้เคโลอายุ20 ปีแล้วนะครับผม <laughs> ตามนั้นแหละเอาละมาก็รอดูแล้วกันครับมือขวาขาโจจะเป็นซีรีส์ที่ยังไงบ้างนะครับกับอนิเมะในปี2004นี้นะครับโอเคสอบเรื่องดีนะครับถามว่าสามารถดูแบบถือสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับก็จริงๆแล้วเรื่องดีนะเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับผมที่ไม่สามารถดูแบบถือสิทธิ์ในไทยแล้วไม่มีแล้วแต่ถามว่าเคยมีพากย์ไทยไม่เคยนะครับผมเคยมีแน่นอนเพราะว่าเสียงพากย์นี่ผมว่าใครเคยฟังน่าจะคุ้นหูคุ้นตาดีนะครับถ้าใครเคยดูตัวของมือขวาขาโจที่ไหนก็มาอัปเดตกันได้นะครับเพราะจริงๆแล้วในอดีตน่าจะมีแผ่นมาขายบ้างแหละฉะนั้นใครมีแผ่นหรืออะไรก็ตามนะครับก็มาอัปเดตกับผมได้ทาง Facebook นะแฟนเพจผมแล้วก็ Discord ได้นะถ้าใครเคยมีแผ่นหรือใครเคยดูพากย์ไทยประสบการณ์อะไรต่างก็แชร์ได้ล่างได้นะโอเค สำหรับเรื่องนี้นะครับผมถ้าเราอยากดูบทถูกสิทธิ์จริงๆนะตอนนี้คาชิโร่ก็จะไม่มีซะด้วยต้องไปดูที่ทาบีทีวีซึ่งทาบีทีวีผมก็ไม่ได้รู้เลยมันต้องยังไงบ้างว่ามันยังไงบ้างคือผมไม่รู้จักแพลตฟอร์มนี้เลยฉะนั้นสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมสามารถตรงว่าผมดูใต้ดินและผมก็ดูพากย์ไทยด้วยกลับมาดูพากย์ไทยครับเดี๋ยวฉันเรื่องนี้นะครับผมถ้าสักวันหนึ่งเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์ไทยจริงก็อย่าลืมดูหนูด้วยโดยเฉพาะตัวผมนะโอเค มาพูดถึงความคาดหวังกันหน่อยมือขวาขาโจเป็นซีรีส์ที่ผมนั้นอ่ะเคยดูมาแล้วแล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นคนดูในยุคเก่าอ่ะเขาจะมีการพูดถึงแบบอนิเมะเรื่องนี้อยู่บ่อยๆโดยเฉพาะคอนเซ็ปต์เรื่องราวของแบบมีมือขวาเป็นผู้หญิงเนี่ยมือขวาเป็นผู้หญิงนี่คนแอบชอบเนี่ยมันก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจน่าติดตามดีซึ่งผมก็เคยดูไปแล้วแล้วผมก็มีความรู้สึกกับซีรีส์นี้รอก็ความรู้สึกซีรีส์มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ผมก็จะกลับมาพูดคุยอีกครั้งในฐานะที่ผมมารีวิวแล้วกันนะผมรู้จักมาตั้งแต่2004 20 ปีแล้วอ่ะผมรู้จักมาสักพักนึงแล้วอ่ะแต่บอกว่าไม่ได้ดูสักทีเลยฉันเรื่องนี้ก็นับว่าไม่เนื้อเรื่องนึงที่ผมเคยดูแล้วแต่ว่าผมก็จำความไม่ได้แล้วล่ะนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกผมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะโอเคครับโซยทำเปียหลอดอ่ะตัวตลกเราเปียหลอดครับคุณหูคุณตาไว้เรื่องงานภาพปีหลอดเราพูดตรงว่าเรื่องงานภาพอาจจะบางทีอาจจะดูไม่ค่อยดูดีอะไรค่ะแล้วอะไรจากผลงานที่ผ่านมาแต่เราว่าคุณภาพงานของเปียหลอดนั้นมันเป็นคุณภาพงานที่ค่อนข้างสม่ำเสมอมาสมัยก่อนแต่ก็ต้องดูว่าตัวของมือขวาโจจะเป็นซีรีส์ที่ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะโอเคครับส่วนตัวผู้กำกับคนบทนะครับผมผู้กำกับคนบทคนเดียวกันนะครับก็คือโคบายชิซึเนะจากซีรีส์ซุปเปอร์โกนะครับเก่านิดนึง12อาจากเทพยุทธนะครับผมมือขวาอาเจอร์มือขวาขาโจเอมม่านะครับ2ภาคไอ้หนูบัตรดิระเบิดนะครับโรโตเวอร์ฟี่ติดดาวเสือตัดครับผมก็เป็นผู้กำกับนะคนเขียนบทที่กำกับตัวของซุปเปอร์โกแล้วก็เสือสอจากเทพยุทธนะคนแรกจะคนหูตาสามคนโดยเวฟเก่านะครับแต่ว่า ก่อนที่เราจะทำมือขวาขาโจจะทำเอมม่าซึ่งหมอรีวิวไปแล้วไอ้หนูมันที่ระเบิดแล้วก็นาโตชิโกเนนโนโมฟี่เป็นทางบริษัทนะครับตามนั้นแหละโอเคก็เราดูกันว่าผู้กำกับจะไม่เกิดการกำกับเรื่องนี้มาแล้วแค่ไหนเพราะจากว่าจีดีก็เป็นซีรีส์มังงะก็จบหลังจากนี้นะอันนี้ก็จะดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับเดย์นะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนดูแล้วแต่ว่าเราจะกลับมาพูดคุยกับมันกันนะครับโอเคนะครับเมื่อเสร็จแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะครับผมรีวิวสปอยและหาแล้วพอเนื้อหาไปแล้วกันเราไปแล้วกันแล้วพวกเพราะรู้จักบางทีก็ต้องพูดเรื่องหาให้คุณเข้าใจไปบทออกมานะครับโอเคครับเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์มือขวาขาโจนะครับมือขวาขาโจนะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องของซาวามุระเซจินะครับผมเด็กชายอันธพาลนะครับผู้โดดเด่นเรื่องการชกต่อยด้วยมือขวามหากาพย์ที่รับฉายาว่าหมาบ้าซาวามุระนะครับจนเป็นที่เลื่องลือในเมืองนะครับแต่ชีวิตของอันธพาลคนนี้กลับต้องการใครสักคนมาดูแลหัวใจนะครับผมเขาจึงพยายามเข้าไปสารภาพรักกับผู้หญิงในโรงเรียนต่างๆนะครับแต่ไม่ว่าใครก็กลัวความโหดของเขาจนไม่ต้องหนีทุกรายนะครับผมจนกระทั่งชีวิตของเซจิได้เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเช้าวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาและพบว่ามือขวามหากาพย์ตัวเองได้หายไปและกลายมาเป็นคาซึกาโนะมิโดรินะครับเด็กผู้หญิงที่แอบหลงรักเซจิข้างเดียวมานานหลายปีทำให้เกิดเรื่องราวชุลมุนขึ้นมากมายครับก็ราวประมาณนี้ของซีรีส์มือขวาคาโชหรือชื่อเป็นทางการคือ Midori no Hibi ครับผมตามนั้นคะแนน ML ในที่เบียริสนะครับผมคะแนน ML อยู่ข้างที่จะเฉยๆนะดูจากคะแนนนะครับก็คือ 7.21 นะครับก็คะแนนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่าอนิเมะเมื่อ 20 ปีที่แล้วผมเชื่อว่าคะแนนนั้นน่าสูงกว่านี้นะถ้าที่ผมรู้สึกมานะที่ที่ 6.48 ครับอยู่ที่ดีเลยนะแล้วก็AniList ครับผมอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับ 68% นะครับผมก็ต้องเรียกได้ว่านี่คือคะแนนเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับบางทีคะแนนอาจจะไม่ได้สวยหรูบ้างหรือก็ตามหรือบางทีคะแนนบางทีอาจจะดีก็ได้แต่ว่าบางเราอาจจะไม่ชอบก็ได้แหละวันนี้นะครับผมตามแล้วแหละโอเคมา เรากลับมารีวิวเมะเมื่อ 20 ปีที่แล้วเพราะรู้จักว่าถ้าเป็นอนิเมะก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเราจะไม่ถึง 20 ปีประมาณ 10 กว่าปีใช่ปะแต่ว่าหลังจากนี้ประมาณ 3 เรื่องเนี่ยจะประมาณ 20 ปี 15 ปีเช่นแบบเรื่องต่อไปรีวิวเมะตอน 2006 เนี่ยก็ประมาณ 18 ปีที่แล้วเนาะมีตัวของแบบ18 ปีมีตัวของ2008 เนี่ยก็ประมาณ 16 ปีเนาะ <coughs> ก็นับว่ามีอะไรที่แบบ คิดถึงก็ดีแต่ว่าอันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวเมะ20 ปีที่แล้วนะครับผม 20 ปีที่แล้วเนี่ยเรารีวิวไปกี่เรื่องแล้ววะถ้าที่ผมจำไว้ผมรู้สึกจะประมาณ 5-6 เรื่องมั้ง นะครับเยอะแยะเหมือนกันโอเคมา มือขวาขาโจเป็นซีรีส์ในตำนานที่ผู้ชมยุคเก่าน่าจะคิดถึงกันดีเพราะด้วยจากคอนเซปต์ของแนวที่นางเอกมาอยู่ในมือขวาของพระเอกอ่ะอันนี้คอนเซปต์ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะยุคเนี้ยแม่งไม่ค่อยมีหรอก <laughs> แม่งมีน้อยแบบไม่มีเลยอ่ะคอนเซปต์เนี้ย <coughs> ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยสิ่งที่เราจะได้คือความแปลกที่บอกว่า ความคิดลึกด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าความแปลกของมันก็คือด้านที่บอกว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีตัวของแบบนางเอกเนี่ยนางเอกของเรื่องเนี่ยถึงกลายเป็นมือขวาของพระเอกทุกอย่างไม่ทราบสาเหตุได้ซึ่งมันก็ไม่มีเหตุผลหรอกครับในเรื่อง <laughs> คือมันไม่มีเหตุผลเลยอยู่ดีมันมาอยู่มือขวาพระเอกได้ไงไม่รู้ไม่มีใครให้คำสาปไม่มีใครแบบอะไรก็ตามมันว่ามันจะเป็นเรื่องราวด้านความรักนี่แหละแต่ว่าแบบโอ้มันก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจแล้วก็ความคิดมากแล้วก็ความคิดลึกของใครที่ดูซีรีส์นี้แล้วมีจิตวิปริตที่ <laughs> มีมือขวาใช่ไหมถ้าใครใช้มือขวาเงี้ยแล้วอยู่ดีอ่ะใครใช้มือขวาในการที่แบบ เล่นอะไรตรงนั้นอ่ะ แล้วพอที่จะแบบพออยู่ดีนางเอกมาเป็นมือขวาเราก็จะ ไม่ดีกว่าที่เข้าในเรื่อง <laughs> คิดเอาเองแล้วกันมันคืออะไรโอเคแล้วนะครับผมคิดมากพวกคิดมากหลายกูด้วยเฮียอ่ะมาครับผมว่าเราพูดถึงด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยคือถ้าเราพูดถึงคอนเซปต์เนื้อเรื่องหรือการเนื้อเรื่องโดยรวมทั้งหมดต้องพูดว่า ตัวของมือขวาขาโจเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถสู้อนิเมะแนวโรแมนติกในปัจจุบันได้หรือในอดีตด้วยเพราะจริงๆแล้วในมือขวาขาโจเป็นคอนเซปต์ที่คือคอนเซปต์มันน่าสนคอนเซปต์มันคือความแปลกเว้ยแต่ในเรื่องโดยทั้งหมดอ่ะมันธรรมดาเลยครับ มันธรรมดาแบบมันดูเอาเพลินเรื่องเดียวอ่ะคือมันดูเอาเพลินมันดูแบบคือมันเนื้อหาความโรแมนติกของมันอ่ะมันไม่ได้หนักแน่นขนาดนั้นเว้ยคือมันไม่ได้หนักแน่นถึงแบบเฮ้ยเราอินกับความโรแมนติกขนาดนั้นอ่ะคือมันติดอย่างเดียวคือมันติดกับความเป็นแนว comedy ไงแล้วพอความ comedy ดราม่าโรแมนติกมันเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าคุณจะโฟกัสโรแมนติกจริงๆอ่ะคุณต้องสิ่งที่คุณต้องทำคือการปูเนื้อเรื่องของทั้งสองคนออกมาให้ดีแล้วก็การปูเนื้อเรื่องตัวละครที่ต้องออกมาที่ดีด้วยที่จะต้องรอดูว่าเป็นยังไงใช่ไหมแล้วมีเรื่องราวของดราม่าที่คุณก็ต้องทำดีด้วยแต่ว่ามีตัวของแบบมือขวาขาโจอ่ะมันติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันคือซีรีส์ที่มันแบบมันได้มันดูแค่เพลินๆอ่ะมันดูแค่เรื่อยๆอ่ะแต่ปัญหาหนึ่งก็คือความโรแมนติกของมันอ่ะมันไม่ได้บิวให้มันดีมากพอเห็นที่ผมไปอ่านใน พันทิปอ่ะเห็นเขาบอกว่าตัวมังงะดีกว่าใช่ไหมซึ่งผมไม่ทราบเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมังงะเรื่องนี้มันก็อายุประมาณ20กว่าปีแล้วมันก็จบตั้งแต่2004จบพอๆอนิเมะอ่ะมันเลยแบบ กูจะไปตามหาอ่านที่ไหนวะอะไรก็ตามซึ่งก็ต้องหาดูแบบใต้ดินนะเนาะแบบฝรั่งเนี่ยคือว่าจริงแล้วพวกแบบเว็บฝรั่งของบ้านเขาที่มีมังงะยุคเก่าหมดเลยนะบางเรื่องเงี้ยเช่นแบบเดี๋ยวเรื่องแบบไอ้เรื่องของเรื่องสุดท้ายที่ผมรีวิวเรื่องที่10แบบมันก็จะมีเรื่องที่ผมแบบไปรู้ไม่รู้มังงะตอนจบไปแล้วเนี่ยส่วนเรื่องนี้ผมไม่สืบต่อเหมือนกันว่าไอ้ตัวมังงะมันเป็นไงบ้างอะไรก็ตามอะเนาะตามนั้นนะครับแต่ว่าต้องพูดก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวมือขวาขาโจอ่ะมันดีแค่คอนเซปต์แต่ว่าถ้าความโรแมนติกอ่ะมันไม่สามารถดูสู้ได้ก็คือเรื่องราวการบิวระหว่างทั้งสองคนที่ต้องพูดว่ามันไปติดกับความเป็นใน comedy ซึ่งอันนี้ตรงๆจากใจเลยครับว่ามึงเข้าใจใช่ไหมว่ามุกเมื่อ20ปีที่แล้วมาเล่าปัจจุบันถามว่าเขาจะขำกันไหมล่ะ ตามนั้นนะผมมันไม่ได้มีมุกแบบไม่ได้มีมุกแบบในเชิงแบบล่อแหลเสียดสีมุกแบบมุกที่เราดูในยุคปัจจุบันเรารู้สึกแบบไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> มันไม่มีอย่างนั้นครับแต่แค่มุกมันเป็นมุกที่แบบว่ามันคือเป็นแนว comedy แนวนั่นคิวแนวแบบ comedy สไตล์ทั่วไปแหละครับคือมุกแบบตลกโปกฮามุกที่แบบว่าพระเอกเรามาอยู่กับนางเอกแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นมุกโตของตัวละครที่มาอยู่กับพระเอกงี้เช่นแบบพวกตัวละครเช่นแบบโททาคาโกะอย่างงี้ที่แบบมีความสัมพันธ์แบบในด้านแบบความของเพื่อนกับตัวเซจิมีความรู้สึกกับตัวเซจิเงี้ยก็แบบมีด้านที่แบบว่ามีความคิดว่าตัวเซจิมันแบบมีความคิดอย่างด้านความรักไงบ้างคือแบบเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบแต่คนเธอค่อนข้างจริงจังเงี้ยมีตัวของใช่ปะอายาเสะทาคาโกะมีตัวของฮารุกะเงี้ยอ่ะ มีตัวของฮารุกะอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะมีตัวของแบบเชียวลีอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเด็กหญิงในวินเทอร์ที่แบบว่าไม่เอกลักษณ์ที่แบบว่าอยากจะชอบตัวเซจิมาแม่งโคตร ABA อย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวของแบบ พี่เซจิอย่างเช่นตัวของลินเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็มีอะไรที่แบบน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบคอนเซปต์เรื่องราวระหว่างพี่น้องเซจิกับตัวของลินอย่างเงี้ยมันก็มีด้านที่แบบตรงนี้อยู่แต่ว่าผมพูดเลยครับว่าพวกตัวละครเสริมที่ผ่านมามันเป็นตัวละครที่แบบว่ามาสร้างสีสันในเรื่องราวเสริมมันไม่ได้มีมิติลุ่มลึกกว่านี้เช่นตัวแบบ ให้ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคาคาโกะมั้งหรือไม่ก็ตัวฮารุกะเนี่ยนะผมจำผิดเขาตัวนะที่แบบจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเซจิเนี่ยแหละ ใช่ไหมนั่นแหละครับผมมันจะมีเรื่องราวตรงนี้อยู่ที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องราวที่ น่าสนใจดีกับด้านที่แบบว่าอ่ะเรื่องราวความรักข้างเดียวเหมือนกันกับตัวของแบบมิโดริแล้วเซจิก็ไม่รู้เรื่องราวความรักของตรงนี้ของเขาเลยแล้วก็ตามมันจะเป็นตรงราวตรงนี้อยู่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปโฟกัสกับเรื่องราวทั้งสองคนซึ่งเรื่องราวสองคนนะตอนแรกอ่ะมันจะเป็นคนที่แบบตัวของมิโดริมันแบบมันรักตัวเซจิข้างเดียวแหละและเซจิก็ยังเป็นคนแบบยังเป็นเด็กห้างยังเป็นเด็กส้นตีนอยู่แหละแต่พอผ่านไปผ่านมาเราจะเห็นด้านที่แบบว่าอ่ะตัวของเซจิเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากการเป็นคนที่มันดีมากขึ้นแต่เราจะรู้ความจริงว่าตัวจริงๆแล้วตัวของเซจิอ่ะมันไม่ได้คนที่เลวร้ายขนาดนั้นเลยเว้ยแม่งถึงแม้จะโดนคนกล่าวหาเป็นหมาบ้าสวระก็ตามแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าตัวเซจิมันก็มีจิตใจด้านนี้เช่นแบบในด้านที่แบบช่วยตัวของแบบ เซจิช่วยตัวของรุ่นน้องคนหนึ่งที่เขาสนิทกับเซจิมากๆนะที่แบบว่าทำไมแบบตัวเซจิถึงไม่ต่อสู้กลับแต่ถ้าที่ว่าแบบความเป็นจริงก็เธอเราแบบเรารับผิดเราอะไรก็ตามแล้วเราอยากปกป้องรุ่นน้องคนนี้ตามเห็นด้านดีๆที่ตัวของมิโดริเห็นตัวด้านของเซจิมากขึ้นหรือแม้ทั้งตัวมิโดริมาอยู่กับใช้ชีวิตเซจิทำให้เห็นแล้วว่าเซจิค่อนข้างเปลี่ยนไปจากคนที่แบบมีความเคร่งเครียดมีความอยากจะหาเรื่องตลอดเวลากลายเป็นคนที่มีจิตใจมีความใจเย็นมากขึ้นมีความแบบอะไรมากขึ้นซึ่งส่วนนี้เราเห็นแล้วว่าเราเห็นการพัฒนาละครเลยว่าตัวของเซจิมีความรู้สึกอบอุ่นกับตัวของมิโดริขนาดที่แบบว่ามิโดริทำให้ตัวของเซจิมัน มีความเปลี่ยนไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแล้วเราเห็นด้วยแล้วว่าตัวของแบบเซจิเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดก็ตามอะไรเนี้ยตามนั้นจำได้แล้วอะตัวคาโกะนะครับผมคาโกะที่เป็นแบบอยู่แบบผู้ตัวเอกหญิงอีกคนนึงที่เป็นอยู่กับข้างกับเซจิเนี่ยแหละส่วนตัวละครพวกแบบไอฮารุโกะนี่จะเป็นแบบตัวของแบบ เนี่ยแหละตัวของแม่ของมิโดริเนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็มีตัวของพวกแบบ มีตัวของเชียวริที่เป็นแบบเด็กหญิงที่เป็นเทลมีลินลินก็จะเป็นตัวของพี่เนาะแล้วก็มีพวกตัวละครชายเช่นโตโอซามุอันนี้แหละตัวละครโอซามุที่ผมพูดกับด้านตรงนี้แหละนะครับผมมีโคโตแล้วก็มีตัวของแบบซูจิซึ่งไอเรื่องราวตรงนี้ซึ่งเรื่องราวการแบบก่อนที่จะปูเรื่องราวความรักกันระหว่างทั้งสองคนนะมันจะมีเรื่องราวของการแบบปูเรื่องราวตัวละครที่มาช่วยการสร้างสีสันเช่นตัวของแบบ ชูจิเนี่ยที่เป็นแบบหนุ่มโอซาคุหนุ่มโอซาคุแบบบ้าแบบ figure ตัวละครแล้วมาอยู่กับตัวมิโดริแล้วมีความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกันจะมีเรื่องราวตรงนี้อยู่นะผมรู้สึกว่าเป็นการปูที่ช่วยสร้างสีสันเรื่องราวแต่ว่าส่วนที่ผมเสียดายก็คือเรื่องราวความรักของชิโอริผมรู้สึกว่าเขาจะปู เรื่องราวของชูอิจิได้มากกว่านี้ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากกว่านี้ก็ตามเนี่ยคือต้องพูดว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็มีการหยอกความรักทั้งสองคนแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วเนื้อเรื่องที่คุณจะโฟกัสได้จริงคือประมาณ4ตอนสุดท้ายซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีจริงนะนี่ยอมรับนะครับผมเป็นการปูที่ค่อนข้างแบบใช้ได้เลยแต่ว่าเราอยากให้คุณแบบรู้สึกโฟกัสกับเรื่องราวความรักของเขามากกว่านี้นิดนึงตามนั้นนะครับผม มีตัวของตรงเนี้ยถึงแม้ว่ามันไอเรื่องราวเปื่อยๆก่อนสี่ตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเปื่อยๆมุกตลกก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ตามแต่มันก็มีส่วนเรื่องราวน่าสนใจอย่างเช่นเรื่องราวของตัวของเชื่อนะเอ้ยผมจำผิดใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่มันจะมีเรื่องราวตัวของเชียวริตัวของเชียวรินะครับซึ่งเป็นนามาเชียวริที่เป็นแบบเด็กแนวคนหนึ่งที่มันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนี่แหละแล้วตัวของเชียวริอยากไปอยู่กับเซจิอย่างเงี้ยแล้วมันมีความแบบในด้านที่แบบว่าเรื่องราวครอบครัวที่ขัดแย้งกันแล้วมีส่วนที่แล้วตรงนี้เราเห็นว่าตัวเซจิมีความผู้ใหญ่มาขึ้นเช่นช่วงของเชียวริทะเลาะกับแม่ใหม่ตัวเองอะไรเงี้ยมันจะเป็นด้านที่แบบว่า ตัวของเซจิพยายามสอนว่าเฮ้ยเชียวริแม่เขาคนเนี้ยถึงแม้จะเป็นแม่ใหม่ของเธอแต่เขาต้องการให้เธอแบบเขาเป็นห่วงเธอจริงๆแล้วเชื่อว่าแม่ที่เธอเสียไปเขาก็ไม่อยากให้เธอมีความรู้สึกนี้เหมือนกันอะไรเนี้ยมันเป็นพยายามสอนตัวเด็กคนนี้ว่าเฮ้ยเธอต้องแบบเธอเด็กคนนี้ต้อง move on นะไม่งั้นแบบมันจะเรื่องของครอบครัวจะไม่สามารถอยู่ได้อะไรนะมันก็เป็นเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราสร้างให้เราอินกับเรื่องราวตัวนี้ผมรู้สึกว่าพอเรื่องราวตัวนี้จบไปตัวละครนี้หายไปเลย <laughs> แม่ง คือปู่มาช่วยสร้างสีสันนิดนึงก็ดีตามนั้นนะครับผมโอเค ส่วนเรื่องราวความโรแมนติกที่แบบปูเรื่องจริงจังมากขึ้นเช่นแบบว่าเฮ้ยตัวของเซจิกับมิโดริถึงแม้ว่าตัวมิโดริจะอยู่มือขวาเซจิต่อไปก็ไม่ใช่ว่าสามารถอยู่ได้ต่อไปจะเป็นเรื่องตอนอยู่ไม่ใช่เรื่องราวส่วนความฝันที่มันจะมีเป้าหมายที่ตอนนี้มันก็มีเรื่องราวที่มิโดริมันจะมีร่างอยู่มือขวาและอีกร่างหนึ่งอยู่กับที่บ้านตัวเองที่แบบไม่ฟื้นมาเลยแล้วก็มีเรื่องราวตรงเนี้ยแล้วมันจะมีด้านที่แบบว่าตัวของแม่ของมิโดริมันพยายามที่จะฟื้นตัวนะแต่ว่าฟื้นตัวด้วยเอาหมอผีได้มาแต่หมอผีบอกว่าเฮ้ยถึงแม้จะจ้างหมอผีมามันก็ไม่สามารถช่วยได้สิ่งที่เราต้องรอหรือคอยจะช่วยเธอขอให้เธอกลับมาหาร่างนี้สักทีอะไรเงี้ยมันขอให้เธอร่างนี้กลับมารอดูว่าเขาแบบเขาไม่อยากกลับมาแต่สิ่งที่ไม่อยากกลับมาคืออะไรเขาพยายามจะตรงนี้ได้คือสิ่งที่หมอผีพูดมันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันตรงนั้นใช่ป่ะตามนั้นนะครับแต่ว่าช่วงที่สำคัญที่สุดคือช่วงที่บอกว่ามันเริ่มมีความรู้สึกแบบเปลี่ยนไปเริ่มมีความรู้สึกแบบตัวของมิโดริอยากจะปรารถนาอะไรบางอย่างก็ตามอะไรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวตรงนี้อยู่เช่นแบบเรื่องราวความรักหรือเรื่องราวที่แบบมีความรู้สึกแท้จริงกับตัวมิโดริอ่ะจนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์สำคัญและมันให้ตัวของไอทาคาโกะเนี่ยที่มันค่อยๆปูด้านความรักที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นจากเหตุการณ์ตรงนั้นมาเหตุการณ์ตรงนั้นเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ตัวเซจิมันมีความรู้สึกแบบกลับมาอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกเหมือนเดิมที่เราเห็นในตอนแรกเนี่ยแหละ แล้วจนกระทั่งอ่ะตัวของทาคาโกะเนี่ยแหละที่มาบอกความรู้สึกกับเซจิแล้วก็บอกความรู้สึกแท้จริงอ่ะก็ความรักครั้งเดียวเหมือนกับตัวมิโดริเหมือนกันนี่แหละตามนั้นแหละแล้วเรารู้สึกว่าผมชอบแบบไอ้ความรู้สึกตรงนี้ว่าที่ตัวคาโกะพูดความรู้สึกแล้วทำให้เซจิอ่ะแล้วทำให้เราเห็นว่าตัวของเขาถึงแม้จะไม่มีความรักกันแต่พวกเขาต้อง move on และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรเนี่ยจะเป็นเรื่องราวตรงนี้อยู่ แล้วก็มีเรื่องราวที่เซจิอยู่กับโคโตะที่แบบโคโตะก็มีความสัมพันธ์กับโทมิโดริในด้านหนึ่งอะไรวันนี้ความสัมพันธ์ในด้านของเพื่อนนี่แหละแล้วตัวของโคโตะเนี่ยพยายามบอกเซจิว่าให้ไปเยี่ยมตัวของโคโตะมิโดรินะแล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกอะไรบางอย่างในการจนกระทั่งตัวของแบบโคโตะรู้ความจริงเซจิแล้วก็มีด้านที่ตัวของโคโตะมันพยายามบอกตัวมีอะไรบางอย่างจนกระทั่งตัวเซจิเนี่ย และตัวของแบบมิโดริเนี่ยมันแบบมันไม่ได้เป็นในตรงนั้นกันแล้วใช่ไหมแล้วตัวมิโดริอ่ะมันลืมความทรงจำตรงนั้นอ่ะแล้วมิโดริมันพยายามที่จะบอกความรู้สึกแท้จริงในเหตุการณ์ที่ตัวเซจิมาหาบ้านมิโดริเว้ยจนกระทั่งมิโดริพยายามตามหาเซจิแล้วพูดถึงความรักความรู้สึกต่อกันไอ้ซีนตรงเนี้ยผมว่าปูความหมายตรงเนี้ยหรือปูซีนตรงเนี้ยได้ดีมากถึงแม้ว่าช่วงก่อนนั้นเนี่ยมันจะเฉยก็ตามแต่การปูเรื่องราวตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าในการปูช่วงมา 2 3 ตอน 4 ตอนตรงเนี้ยมันปูให้เรารู้สึกแบบเราอินเรื่องราวความรักว่าเฮ้ยความรักพวกเขาอ่ะจะดูสมหวังจริงเปล่านะครับตอนนั้นสุดท้ายก็ความรู้สึกนั้นก็จบไปจนกระทั่งในเพลงปิดเราก็รู้แล้วว่าอ่ะทั้งสองคนก็ตามนั้นนะครับโอเคประมาณนี้กับตัวของ <coughs> มือขวาขาโจ สำหรับผมอ่ะถ้าเราพูดถึงการเรื่องทั้งหมดอ่ะผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องทั้งหมดแต่ข้อเสียมันคือการมีโรแมนติกของมันนะถ้าเรามาพูดกับเมโจบันหรือเมสมัยก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเมก่อนหน้านี้กับตัวของมือขวาขาโจอีกผมรู้สึกว่าเมเรื่องนี้อาจจะยังด้อยความโรแมนติกเฉยๆแต่มันถามว่าแมซี่ที่ดูเพลินไหมดูเพลินได้ครับเพราะตัวละครเสริมมันสามารถสร้างสีสันได้แต่มันไม่ช่วยมิติความโรแมนติกทั้งสองคนดีมากขึ้นขนาดนั้นนะบอกไว้ก่อนส่วนเรื่องดราม่าโรแมนติกสำหรับผมมองว่าดราม่าของมันค่อนข้างอ่อนมากอันนี้คือปัญหาชัดเจนว่าดราม่ามันไม่ได้เป็นดราม่าที่หนักแน่นของนั้นแต่ถามว่าเป็นดราม่าน้อยๆซึ่งสามารถปูความโรแมนติกได้ดีไหมก็ถามว่าตอบว่าได้ครับตามนั้นแหละแต่โรแมนติกของมันสำหรับผมมองว่าถ้าเขาจะปูเนื้อเรื่องอะไรหรือปูอะไรอย่างนี้ผมว่าเขาน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้นะในมุมมองผมสำหรับผมตอนนี้คือโอเคครับตามนั้นแหละในเกณฑ์ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าผมอยากได้อะไรมากกว่านี้ไงตามนั้นนะเอาล่ะเรื่องงานไม่ชั่นครับโซโลทำเปียโล เปียโลโซตัวตลกเราที่คนน่าจะคุ้นหูตาจากผลงานในปัจจุบันของเปียโลนะแต่ว่าเป็นพูดถึงผลงานในอดีตของมือขวาขาโจสำหรับผมพูดเลยว่างานภาพของมันค่อนข้างที่จะใช้ได้ถ้าเราเทียบกับยศ2004นะ2004แม่งมีซามูไรแชมพูมอนเตอร์อะ <laughs> มึงไปสู้มึงไงอะซีซั่นเดียวกันอะคือซีซั่นเดียวกันคุณเจอซามูไรแชมพูกับมอนเตอร์อะการไอการสื่อก็ได้คุณสู้ไม่ได้ครับผมพูดตรงว่างานภาพของมันค่อนข้างที่จะบางซีนนี่เผาเลยนะอันนี้จากใจของเปียโลนี่มีปัญหาตั้งแต่สมัยก่อนเลยเว้ยหรือแม้กระทั่งคุณยังสู้งานภาคเคียโรไม่ได้อันนี้พูดจากใจเลยทั้งที่ว่างานไม่ใช่ของมันคุณไม่ได้มีซีนต่อสู้เลยนะแต่งานภาพบางอย่างสไตล์งานภาพอย่างผมรู้สึกว่าเปียโลน่าจะใส่ใจงานภาพบางอย่างดีกว่านี้แต่เรื่องดีไซน์ตัวละครผมพูดเลยครับแม้โดยเฉพาะตัวของมิโดริเนี่ยสอบผ่านแล้วครับตามนั้นนะแต่ว่าตัวละครหนึ่งอาจจะเป็นดีไซน์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอาจจะไม่น่าจะจำขนาดเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่ามิโดรินี่น่าจะเป็นแบบ best waifu อายุแบบ 2,000 ถึง 2,500 ที่ใครหลายคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่ามิโดรินี่เป็นแบบเป็นภรรยาที่ดีเลยดูความสามารถดูความสามารถของเธออะ <laughs> ตามนั้นนะครับโอเค Character design นะครับการออกแบบตัวละครคือคาซุโมโตะยูโกะครับจากซีรีส์ซูเปอร์โกนะเก่านิดนึงสองจากเทพยุทธครับมือขวาขาโจโกรักเจ้าบุปผาเอมม่าครับตามนั้น character design มี 6 คนครับอิโนไดอัสึโกะครับผมมิราชิคาสึยะครับมิรายามะยูจิครับผมซาโกยุกิเอะนะครับผมโซโกโตะซายุรินะครับโอซามิโคอิจิครับตามนั้นโอเค เรื่องนักพากย์มาเรื่องนักพากย์นะครับมีตัวของเซจินะครับผมคานิยามะคิโชแล้วก็ไซโตชิวะนะครับก็พากย์เด็กกับโตนะมิโดรินะครับยากามาใหม่นะครับทาคาโกะครับผมไทกิเลโกะนะครับฮารุกะนะครับผมโอฮาระซายากะนะครับผมชิโอรินะครับผมทามามุระยูคารินะครับผมซาวาระลินนะครับผมยูยะอสุโกะแล้วก็ทาเคชิมิคาโกะนะครับตอนเด็กกับตอนโตนะโอซามุครับผมโนจิมาฮิโรฟุมินะครับโคโตะนะครับผมคุกิมายะริเอะครับผมแล้วก็โชอิจินะครับอุเอดะยูจิครับเรื่องนักพากย์ครับพากย์ได้ดีหมดทุกคนนะครับอันนี้ต้องบอกกันว่าเรื่องพากย์ไทยเนี่ยผมอาจจะไม่สามารถพูดได้ถ้าใครเคยฟังพากย์ไทยมาก็สามารถพูดกันนะครับว่าพากย์ไทยคุณภาพของมันเป็นไงบ้างแต่รู้สึกว่าผมเคยฟังเพลงในเรื่องนี้เนี่ยน่ารักดีนะตามนั้นนะครับโอเคเพลงเปิดไม่ปิดนะครับเพลงเปิด Sentimental โดยตัวของโคเรียครับเพลงเปิดผมโอเคนะเพลงปิดครับผมมูซูซุคุชิมูซุคุชินะครับผมโอซึมิซาโรลีนะครับโหเพลงปิดแม่งโคตรชอบเลยเพลงปิดแม่งสื่อความหมายของเรื่องราวด้วยนะผมชอบจริงๆนะเพลงปิดนะครับมูสุคุชิมูสุคุชิเพลงมันดีจริงเว้ยท่อนมันอะแล้วก็ท่อนเพลงปิดอะไอตอนจบมันอะตอนจบของมาขวาโจอะคือโอ้โห <laughs> สุดยอดนะครับคนทำเองครับผมมิยาโนะโยชิคาสะครับจากซีรีส์ผีซ่าฮานาดะนะอันนี้ตำนานมากเลยนะชมรมรักขับมาสนุกครับ Strawberry Panic นะครับ Death Note ก้าวแรกสุดสังเวียน The Fighter ครับผมแล้วก็ New Challenge นะครับเบเบนะครับผมเบนเบนะครับดาบหักปักเมียเพื่อนนะครับอันนี้คิดถึงกันไหม Hunter Hunter 211ครับเอเดซิโรยอบกาฮิเรกุครับตามนั้นก็ซอฟประกอบสำหรับผมเนี่ยผมว่าซอฟประกอบนี้ค่อนข้างที่จะเฉยๆนะไม่ได้เป็นซอฟประกอบที่น่าจดจำขนาดนั้นหรอกแม่งซอฟประกอบนี้เราจำแม่งไม่หยุดกับอะไรชมรมรักขับมาสนุก <laughs> กับ Death Note แล้วก็ก้าวแรกสู่สังเวียนตอนนั้นนะครับผมคนทำซอฟประกอบคนนี้โอเคมาก็สำหรับสู่คะแนนของซีรีส์มือขวาขาโจมือขวาขาโจเป็นซีรีส์แนว comedy ดราม่าโรแมนติก erotic นิดหน่อยนะครับกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชายนภักคนหนึ่งที่ชื่อว่าสวามราเซจินะครับผมจนได้รับฉายาว่าเป็นหมอบ้าจนกระทั่งนะครับตัวของแบบ ชีวิตของเซจิได้เปลี่ยนไปเมื่อตัวของว่ามือขวาของตัวเองเนี่ยได้กลายเป็นตัวของมิโดริครับเด็กหญิงที่แอบหลงรักเซจิข้างเดียวก็นับว่าเป็นเรื่องราวความชนมนเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ถ้าผมพูดโดยรวมทั้งหมดอะไอแนวโรแมนติกของมันอาจจะไม่สู้ไม่สามารถสู้แนวโรแมนติกในยุคปัจจุบันได้หรือแนวหลังจากตัวของมือขวาขาโจแต่ถ้าเราพูดถึงความสนุกหรือการเรื่องราวความโรแมนติกของมันมันคือแนว comedy slice โรแมนติกที่ทำได้ทั่วไปแล้วทำได้ค่อนข้างโอเคครับดูเพลินเลยนะตามนั้นแหละแต่สำหรับผมพูดเลยว่าเนื้อเรื่องของมันค่อนข้างธรรมดาเพราะการปูเรื่องมันอ่ะคนปูแบบเฉยๆไปช่วงแบบช่วงแรกๆช่วงท้ายๆกว่าคนจะปูให้เรารู้สึกอินกับเรื่องราวความรักสีว่าแบบเรื่องราวของพวกเขาอ่ะพอคนจะอินจริงคือประมาณ2ตอน3ตอนสุดท้ายมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะปูได้สมบูรณ์ขนาดนั้นเลยคือมันเข้าใจอยู่ว่าเรื่องมันสามารถปูให้แบบให้เราอินกับเรื่องราวได้ไปไกลมากกว่านี้แต่คุณเชื่อว่าศักยภาพของคนถ้าคุณปรับแต่งอะไรมากกว่านี้ผมเชื่อว่าศักยภาพมันสามารถไปได้ดีมากแต่ก็ยอมรับตรงเป็นเรื่องที่ดูเพลินถึงแม้มุกตลกของมันอาจจะเป็นมุกตลกที่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็ตามนะครับตามนั้นแหละมือขวาคาโจ้ครับผมให้6ครับตามนั้น6เต็ม10สำหรับผมผมว่าโอเค เพียงแต่ว่าสำหรับผมรู้สึกว่าการดูมือขวาขาโจควรจะดูได้แบบมากกว่านี้สำหรับผมมองว่าซีรีส์ที่มันอินจริงๆคือเราแบบดู12ตอนสามารถดูรวดเดียวได้ภายในวันเดียวแล้วรู้สึกรักมันนะไอ้นี่ตัวของมือขวาขาโจผมไม่สามารถดูมันรวดเดียวจบได้ผมต้องใช้เวลาดูประมาณ2 3 2วัน3วัน4วันจนกว่าผมจะดูมือขวาขาโจจบอะเพราะว่าผมดูแล้วผมรู้สึกแบบบางทีผมเบื่อเพราะว่าเรื่องราวของมันเป็นเรื่องราวเฉยๆยิงมุกทั่วไปเฉยไม่ได้มีอะไรเรื่องราวความโรแมนติกที่บิวอะนะไม่เรื่องราวอมยิ้มแบบน่ารักเป็นเรายิงมุกตลกโปกฮาที่ผมรู้สึกว่าบางทีค่อนข้างที่จะเฉยๆไปหน่อยกว่าคุณจะปูเรื่องราวโรแมนติกจริงคือประมาณ4ตอนสุดท้ายอะคือสามารถผมสามารถดูได้รวดเดียวแล้วผมรู้สึกอินกับเรื่องราวของทั้ง2คนได้และเรื่องราวตัวละครเสริมบางอย่างด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมมองว่ามือขวาขาโจก็ยังว่าเป็นซีรีส์อายุ10 20 ปีที่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็เป็นซีรีส์เขาคลาสสิกอีกหนึ่งเรื่องที่มีตำนานของคอนเซปต์มือขวา ที่เป็นตัวละครนางเอกที่นับว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแต่ด้านของเนื้อเรื่องก็ต้องว่ากันอีกทีหนึงนะครับตามนั้นแหละโอเค Midori no Hibi ครับมือขวาขาโจครับให้6เต็ม10ถามว่าเหมาะสมไหมเหมาะสมกันถ้าปวงครับถามแนะนำไหม ซีรีส์คลาสสิกอ่ะอันนี้ผมพูดกันว่าซีรีส์คลาสสิกผมแนะนำให้คุณลองดูนะก็บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกคือถ้าซีรีส์คลาสสิกแล้วคุณชอบมากกว่าผมผมแนะนำให้คุณแบบความรู้สึกของคนแต่ละคนมันต่างอยู่แล้วล่ะผมแนะนำให้คุณลองไปดูสักครั้งนึงก่อนถ้าคุณชอบไม่ชอบไม่เป็นไรอันนี้คือความรู้สึกของผู้คนแต่ละคนเนาะตามนั้นครับสำหรับผมมองว่าผมอาจจะไม่แนะนำเพราะว่ามันเรื่องที่ค่อนข้างโอเคแต่ผมแนะนำว่ามันเป็นซีรีส์คลาสสิกเรื่องหนึ่งที่คุณลองดูคอนเซ็ปต์มือขวาเป็นนางเอกแล้วกันตามนั้นนะครับโอเค Midori no Hibi ครับมือขวาขาโจผมให้6เต็ม10ครับโอเคจบสการแล้วไม่เสร็จวันนี้ครับกับรายการน้องแววต่อครับชาติดานามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมการเรื่องงานจะเป็นยังไงก็ต่อติดตามชมผมโอเคสวัสดีก่อนผมใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย